สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ ตะลึงพบห้องนิรภัยอายุร่วมร้อยปีนะครับในตึกรถไฟทุ่งสง เผยเป็นตึกแบงก์เก่าเตรียมเจาะพิสูจน์หาสมบัติครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ห้าแปด นะครับนายศักดิ์มาสวิวัฒน์นะครับสารวัตรแขวงบำรุงทางทุ่งสงการรถไฟแห่งประเทศไทย พร้อมนายทรงชัย วงศ์วัชระดำรงนายกเทศมนตรีเมืองทุ่งสง และร้อยตำรวจเอกไกรสอนบุญล้ำ รองสารวัตรสถานีตำรวจรถไฟทุ่งสง และเข้าตรวจสอบอาคารเก่าแก่ประมาณ หนึ่งร้อยแปด ปีนะครับในอดีตเป็นที่ตั้งของแบงก์สยาม กัมมาจลนะครับอยู่บริเวณสามแยกถนนรถไฟ ติดกับสถานีชุมทางรถไฟชุมทาง ทุ่งสงอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเป็นที่ทำการรับส่งสินค้าของการรถไฟนะครับโดยมีประชาชนจำนวนมากให้ความสนใจและตามมาดูการเปิดตู้เซฟนิรภัยขนาดใหญ่ ที่อยู่บริเวณชั้นล่างของอาคารจำนวนมากหลังจากมีข่าวแพร่สะพัดออกไปว่าจะมีการเปิดตู้นิรภัยที่ ปิดตายมานานนับพันร้อยปีนะครับเพื่อดูว่าภายในมีอะไรอยู่บ้างแต่ปรากฏว่าไม่สามารถเปิดตู้ดังกล่าวได้เนื่องจากมีการปิดล็อกด้วยกุญแจโบราณอย่างแน่นหนารวมสี่จุดด้วยกัน หรือเป็นรหัสล็อกตู้นิรภัยในอดีตจึงต้องหาช่างทำกุญแจที่มีฝีมือ มาช่วยทำการปลดล็อกภายในภายหลังนะครับ นายศักดิ์มัสวิวัฒน์นะครับสารวัตร แขวงบำรุงทางทุ่งสงนะครับการรถไฟแห่งประเทศไทยกล่าวว่าอาคารหลังนี้สร้างมาร่วมร้อยปีของแบงก์สยามกันมาจนนะครับต่อมาเลิกกิจการไปและการรถไฟใช้เป็นอาคารรับส่งสินค้าปัจจุบันเป็นอาคารเก่าทรุดโทรม ทางเทศบาลเมืองทุ่งสงเห็นความสำคัญของอาคารนี้ ขอเช่าจัดทำพิพิธภัณฑ์ ของท้องถิ่น วันนี้ร่วมกันตรวจสอบสภาพอาคารพบห้องนิรภัยซึ่งอาจจะเป็นที่เก็บทรัพย์สินหรือสิ่งของต่างๆเอาไว้แต่ไม่สามารถเปิดได้ เพราะพบว่าตู้นิรภัยดังกล่าวนั้นทำเป็นกำแพงหนามากมีกุญแจล็อก เอาไว้อย่างหนาแน่นนะครับซึ่งหากทำการงัดแงะจะทำให้เกิดความเสียหายได้ จึงประสานกับนายกเทศมนตรีเมืองทุ่งสง เพื่อหาช่างทำกุญแจที่มีความชำนาญมาเปิดเซฟ หรือตู้นิรภัยดังกล่าวภาย ในภายหลังนะครับเพื่อให้รู้ว่าภายในเซฟมีอะไรอยู่ข้างใน เพื่อให้เกิดความกระจ่างเพราะอาคารเก่าแก่ซึ่งอยู่ ติดกันสองหลังมีอายุประมาณกว่าร้อยปีนะครับได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมาก นายศักดิ์กล่าวนะครับขณะที่นายทรงชัยวงศ์ชนะดำรงนะครับ นายกเทศมนตรีเมืองทุ่งสงกล่าวว่า ทุ่งสงเป็นเมืองชุมทางรถไฟมีความรุ่งเรืองในมากในอดีตนะครับ มีธนาคารสยามกัมมาจล มาตั้งเป็นแห่งแรกของภาคใต้เป็นประวัติศาสตร์ที่ต้องอนุรักษ์เอาไว้ จึงขอเช่าอาคารหลังดังกล่าวจากการรถไฟแห่งประเทศไทย แต่ล่าช้าในการปรับปรุงอาคารเนื่องจากพบว่าโครงสร้างที่เป็น เหล็กผุกร่อนนะครับจำเป็นต้องออกแบบปรับปรุงเพื่อให้อาคารมีความมั่นคงแข็งแรงอยู่ได้ ร้อยถึงสองร้อย ปีนะครับอาคารเก่าแก่หลังนี้เป็นอาคารสองชั้นหลังจากปรับปรุงเป็นพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นแล้ว มั่นใจว่ามีประชาชนและนักท่องเที่ยว เข้าชมจำนวนมากนะครับถ้าเกิดอาคารไม่สามารถรองรับได้มันจะเกิดอันตรายได้และอาคารมีสองหลังได้สำรวจโครงสร้างไปแล้วหนึ่งหลังนะครับ และในปีนี้กำลังสำรวจออกแบบอาคารอีกหลังที่เป็นที่ตั้งของแบงก์สยามกัมมาจลในอดีต ซึ่งคู่ควรกับการอนุรักษ์ไว้ และเป็นจุดเด่นที่สามารถส่งเสริมการท่องเที่ยวของเมืองทุ่งสงได้อีกแห่งหนึ่งนะครับ นายทรงชัยกล่าวนะครับ